สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าพอดีผมตัดท่อนพันธุ์นะครับ มีคนสั่งท่อนพันธุ์อ้อยสามชนิดนะครับ เป็น อ้อย ควัน สองชนิดนะครับ แล้วก็เป็นอ้อยคั้นน้ำหนึ่งชนิด นะครับ ก็อ้อยคั้นน้ำก็
ตัวไหลแม่งก็หาย
หนึ่งชนิดในเนี้ยก็มันก็สามารถกินเคี้ยวได้แหละแต่มันก็อาจจะอาจจะแข็งไปนิดนะครับ แต่คลิปนี้นะครับลำของมันจะมาให้ดูว่าลำของมัน สีคล้ายกันหมดเลยนะครับ ในกองเนี่ยมีอ้อยสามชนิดนะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ มาดูอะไรกันได้สองคนนี้ มาซุ่มดูอะไรกัน นะครับ
มาดู
ก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ลำไหนเป็นพันธุ์อะไร แล้วก็ ให้ชวนเพื่อนๆลองสังเกตตามผมไปนะว่า เอ้าผมเนี่ยผมก็วางกองกองกันเนี่ยแล้วผมรู้ได้ไงว่าอันไหนมันพันธุ์อะไรนะครับ
ดูจากข้อ
ตอนที่ปลูกอ่ะ ผมปลูกแยกกออยู่แล้ว นะกายภาพภายนอกมันอ่ะมันเห็นชัดแล้วก็แบ่งเป็นโซนๆอยู่แล้ว นะเป็นกอกอ อะไร มันเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน มันใครมาเต้นนะ เอาเอาเอา ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละผม
มาดูมาดูถ่ายเลยถ่ายเลยไม่ต้องถ่าย
นะคราวนี้เดี๋ยว จะมาแยก แยกกายภาพให้ดูว่าแต่ละลำต่างกันยังไง แล้วก็แต่ละลำเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะครับ อ่ะ เริ่ม เดี๋ยวผมบอกก่อนว่า อ้อยกองเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดนะอย่างแรกก็คืออ้อยเดงยักษ์นะครับอ้อยเดงยักษ์อย่างที่สองก็คืออ้อย เมอริชาร์ดหรืออ้อยปาริชาติเรานี่แหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเป็นเอ่อ อ้อยสายน้ำผึ้งนะครับสามอย่างนะอ้อยสายน้ำผึ้งไอ้สองคนนี้ควรจะ อย่ามาชี้มั่ว มั่วมั่ว
ไอ้มั่วไม่มั่วเชี่ย
ไหนไหนเอาไหนไหนอันไหนอ้อยเดงยักษ์เอาชี้ดิ
อะไร พันอะไร นี่ดิ
ไหน
นี่
อ้อยเดงยักษ์เอาชี้ชี้ค้างไว้
นี่ฮะ
นี่ปะ
เอาอ้อยสายน้ำผึ้งอันไหน สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งมันจะมีขนขนปะ
นี่
เออ
อ่าแล้วอ้อยปาริชาติอันไหน
อันนี้
ผิดหมด
มั่วว่ะโอ้ย
ผิดหมด
ถูกอย่างเดียวถูกอันเดียวนอกนั้นผิดอ่ะต่อนะครับ
อันไหนถูก
ไหน
เอาวางอย่ามากวนโอ้ย
โอเคโอเคไปไปไป
สู
เราไปหาหนึ่งดีกว่า
เสียสมาธิหมดเลย
โอเค
พวกสูนี่ เอาต่อต่อ อันนี้เป็นอ้อยเดงยักษ์นะครับเป็นอ้อยเดงยักษ์เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะ ผิวนะครับผิวเปลือกแล้วก็ ลักษณะของตานะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆซูมกันใกล้ๆนะครับ สังเกตเห็นไหม ว่าจะเป็นตามันจะเป็นป้อมๆนะครับเป็นป้อมๆแบบนี้นูนๆออกด้านข้างแบบนี้ เหมือน กล้องโฟกัสไหม เหมือน เหมือนเห็บนะครับเหมือนเห็บหมา <laughs> นึกเออเป็นป้อมๆนั่นแหละ อ่ายกตัวอย่างอาจจะ ฟังดูน่าขยะแขยงนะครับแต่ว่ามันมันคล้ายๆนั่นแหละเห็นไหม เป็นป้อมๆเหมือนเห็บหมานะครับ นี่แล้วก็ สีลำนะครับสีลำออกม่วงนะครับออกม่วง ออกม่วง ที่ผิวนะครับที่ผิวแป้งก็เยอะนะนี่แป้งก็เยอะอยู่ ผิวแป้งเยอะ ส่วนเปลือกไม่แข็งนะเป็นอ้อยที่เปลือกไม่แข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะดีดให้ดูว่า ไม่แข็งเสียงแบบไหนนะครับ ไม่ไม่เหมือนดีดแตงโมนะ <laughs> อันนี้ผมดีดอ้อยนะครับฟังนะ อ่า นี่นะนี่คือเสียงไม่แข็ง เอาแล้วอีกสองชนิดแข็งไหม สองชนิดแข็งไหม เดี๋ยว ผมจะดีดอีกชนิดหนึ่งให้ดู ต่างกันไหม อีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะดีดอีกชนิดหนึ่งให้ดู สามชนิดเสียงต่างกันเลยอ้อยอายุเท่ากันนะ อ้อยอายุเท่ากันปลูกพร้อมกัน อ่ะคราวนี้ อย่างแรกผ่านไปเนาะอย่างแรกก็คืออ้อยเดงยักษ์นะครับอย่างที่สองที่ผมดีดเมื่อกี้ก็คือ ไม่ใช่ลำนี้นะอันนี้ก็อ้อยเดงยักษ์เหมือนกันนี่ลำนี้ ลำนี้นะครับ ลำนี้ อันนี้คืออ้อยเมอริชาร์ดนะครับอ้อยเมอริชาร์ดหรืออ้อยปาริชาตินะครับ โอ้ย ไอ้ปลูกอ้อยชนิดไหนก็มีแต่ด่างๆเนาะ เดี๋ยวนี้กระแสไอ้อะไรพืชด่างกำลังกำลังมาเนาะ ปลูกอะไรก็มีแต่ด่าง ที่ด่างเพราะอะไรด่างเพราะมันขาดสารอาหาร <laughs> สีมันเริ่มไม่สม่ำเสมอนะครับ เอาไหมใครอยากได้ท่อนนี้นี่ข้อนี้นี่เอาไปทำพันธุ์ ปลูกอะไรก็มีจะเจอด่างๆ อ่าโอเคนะครับต่อ อันนี้คืออ้อยปาริชาตินะครับ สังเกตนะ สังเกตว่า ตาของอ้อยนะครับตาของอ้อย นี่ตาของอ้อยจะออกป้อมๆเหมือนเห็บหมาเหมือนกันกับไอ้ อ้อยเดงยักษ์นั่นแหละแต่ว่า มันจะมีด้านบนเห็นไหม เป็นเหมือนหยดน้ำนะมองมองให้เป็นเหมือนหยดน้ำนะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บ นี่นี่คือตาของอ้อย ปาริชาติหรืออ้อยเมอริชาตินะครับนี่เห็นไหม ต่างกันนะต่างกัน มีลักษณะต่างกันนะครับแล้วก็ที่ตาเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างมีเปลือกหุ้มแล้วก็แข็งไว นะครับ แต่ตัว ตัวอ้อยของอ้อยเดงยักษ์เนี่ยจะ มันก็มีเปลือกที่จะพยายามที่จะมาหุ้มตาเหมือนกันแต่มันจะเป็นออกเป็นใยๆเห็นไหมเป็นใยๆเป็นแบบเหมือนเปลือกเปลือกแยกออกชัดเจนเลยเป็นเส้นๆเห็นไหมครับ โฟกัสนะ ถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่นะอันนี้อ้อยปาริชาตินะครับนี่นี่อ้อยปาริชาติแล้วอันนี้ตอนนี้อ้อยเดงยักษ์นี่นี่คือข้อแตกต่างกันเดี๋ยววางเทียบกันเอาวางเทียบกัน วางเทียบกันให้เห็นต่างไหม ต่างไหม เพื่อนว่าต่างกันไหมครับ ดูนะสังเกตดูนะว่า ตาอ้อยเดงยักษ์
เดี๋ยวพาอะไรบางอย่าง
แล้วก็ตาของอ้อยปาริชาตินะครับ
ตอนเราไปเราสตาร์ทไง
ส่วนเปลือก ผมว่าเฮ้ย คือผมก็บอกว่าเอ้ยอ้อยเนี่ยมันอร่อยมันกรอบมันอ่อน มันก็อ่อนจริงลองฟังเสียงนะ
นี่ดิ เออหันคอไปทางขวากันมันล้ม
นี่นี่เปลือกของอ้อยปาริชาตินะครับ อ่ะเพื่อนๆว่าอะไรแข็งกว่าฟังจากเสียงก็รู้นะ
นี่ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่
แน่ ฟังจากเสียงก็รู้ว่าอะไรมันแก่นกว่านะอ่าโอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวอย่าอย่ากวนพอพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อก็เทสสอบให้มันแข็งไง
อย่ามากวนห่วย เดี๋ยวโดนเตะเดี๋ยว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 
ไม่ควรก็ได้ดูก็ได้
ดูดูดูอย่าอย่ามากวนถ่ายคลิปเสียสมาธิเเดี๋ยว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  ต่อไปนะครับนี่ผ่านไปสองอย่างเนาะต่อไปเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งนี่นี่ ผมคุกคีไงคุกคีอยู่กับอ้อยก็เลยรู้ว่า วางปนกันยังไงก็รู้ว่าอันไหนคืออะไรนะครับอ่าอันนี้เป็นอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ นี่อ้อยสายน้ำผึ้ง สังเกตตานะเหมือนคนพนมมือนะ นี่ตาเขาจะเรียวแหลมออกจากคล้ายๆตาออกจะมีส่วนคล้าย อ้อยปาริชาติอยู่อ้อยปาริชาติอ่ะนะ ผมเรียกอ้อยปาริชาติแล้วกันมันเป็นชื่อไทยๆดีนะครับ นี่คือตาของ ปาริชาติ ส่วนนี้คือตาของ สายน้ำผึ้งนะครับอันนี้เป็นสายน้ำผึ้งพันธุ์ที่เขานิยมคั้นน้ำนะ สายน้ำผึ้งภาคใต้จริงๆเห็นคนลงเยอะมากเลยอะไรก็สายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้ง ของภาคใต้นะมันมีหลายตัวนะบางตัวก็น้ำดำบางตัวก็น้ำเหลืองเขียวอันนี้เป็นน้ำเป็นตัวน้ำเหลืองเขียวนะครับ เป็นตัวที่เขานิยมคั้นน้ำนะตัวนี้นะครับเป็นสายน้ำผึ้ง แท้ๆนะครับจากใต้นะครับ เอ่อ ตานะ ตาจะออกคล้ายๆคนพนมมือนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตาอ่อนๆตาอ่อนๆนี่เห็นไหม นี่นี่คล้ายๆคนพนมมือ นะจะเป็นแหลมๆเป็นสันนะที่ตาจะมีสันสันคมๆนะครับ ปุ๊บอ่ะนี่ นะครับนี่ เห็นไหมจะมีมีมีสัน เหมือนอ่าภูเขานะภูเขา มีสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยมันมันจะเป็นสันๆนะครับอันนี้คือ อ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ อ่ะนี่อันนี้ตาอ่อน
ไงสอนสอนดิ
นี่เห็นไหม
กุญแจแล้วก็
พอแบบรถแรงๆแล้วก็ใส่เกียร์
นี่ เห็นไหมเตรียมเห็นไหมมีจะมีสันตรงกลางเห็นไหมสันคมๆตรงกลางนะครับอันนี้คืออ้อย สายน้ำผึ้งนะครับและที่สำคัญ
เดี๋ยว ขอโต้บอกว่ามาราธอนไวเด้อ
ที่สำคัญ ระยะห่างของป้อง ให้น้ำเท่ากัน
หนึ่งสองไป
แต่นี่มันเป็นอ้อยที่ยังไม่แก่ไงเป็นเป็นอ้อยที่ ยังไม่โตมากนักนะครับคราวนี้มาดู ระยะห่างของป้องนะครับ อะไรมันห่างกันแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นกายภาพที่ผมปลูกนะคนอื่นอาจจะปลูกได้ยาวอาจจะบำรุงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เป็น ลักษณะของอ้อยที่ผมปลูกได้นะครับ
อุ้ยได้อยู่นะ
ระยะห่างของเออเดี๋ยวลืมลืมฟังเสียงนะ ฟังเสียงสองอย่างนี้ไปแล้วเนาะ ฟังนะ
สตาร์ทแล้วอ่ะ
ไม่ต้องสตาร์ทหรอกดันดัน
อ่าฟังเสียงเองว่าอะไรแข็งกว่ากัน
แรงสองคน
ปอกปอกแป๊กแป๊ก
สองคน
ปึกปึก ตัดสินกันเอาเองนะตัดสินกันเอง นะแต่ แต่ผมว่า เปลือกตัวนี้แข็งนะเปลือกตัวนี้แข็ง ฟังเสียงแน่นปักเลย นะ นี่แข็งนี่แข็งที่สุดเลย นะเปลือกนะเปลือกแก่นมากนะครับของอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ปาริชาติก็รองลงมา แล้วก็ตัวนี้ก็ อ้อยเดงยักษ์ก็รองลงมานะครับลดหลั่นกันมาเรื่องของความแข็งของเปลือกนะ พูดถึงเรื่องของความแข็งของเปลือกส่วนตัวนี้เน้นคั้นน้ำนะครับเคี้ยวก็ได้ถ้าเคี้ยวไหวมันก็เคี้ยวได้นั่นแหละนะครับแต่ตัวนี้เคี้ยวได้เต็มๆเลยกรอบอร่อย นี่ตัวนี้ยิ่งดีใหญ่เลย นี่ตัวนี้ยิ่งดีใหญ่เลยเพราะ เท่าที่ผมกินมาก็คือชอบอันนี้ส่วนตัวผมผมชอบผมชอบ ผมชอบรสชาติของของอา อ้อยเดงยักษ์นะครับปาริชาติก็ชอบนะแต่ว่าอันนี้แต่ความรู้สึกของผมนะ อ่าคนอื่นอาจจะกินนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อยกว่าอะไรก็แล้วแต่คนอื่นแต่ว่าความรู้สึกของผมผมผมชอบกินตัวนี้นะ <coughs> พูดถึงอะไรค้างไว้ความยาวของป้องนะครับความยาวของป้อง อันนี้อ้อยเดงยักษ์ นะครับ ปาริชาติ นี่สายน้ำผึ้ง เนี่ย มันมันจะยืดป้อง ยาวเร็วกว่า ยาวเร็วกว่าอ้อย สองตัวนี้นะก็ยาวเร็วกว่าอ้อยปาริชาติกับอ้อยอ้อยเดงยักษ์นะครับสายน้ำผึ้งนี่คือ ระยะห่างของป้องมันมันไปไวนะไปไว ไม่ใช่ว่า เป็นบางส่วนนะ คือแทบทุกกอนั่นแหละนะครับป้องมันยืด ไม่ว่าเป็นก็อ่ากอไหนที่ให้น้ำดีไม่ไม่เกี่ยวนะด้วยด้วย ตัวมันเองนะครับด้วยสายพันธุ์ของมันมันยืดป้อง ไว ยืดป้องห่างนะครับ ป้องมันค่อนข้างยิ่งยิ่งกอไหนที่ใหญ่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะ ยาวกว่าคืบอีกนะป้องมันอ่ะ นะยาวกว่าคืบอีก นะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็ เกิดได้ผ่านสัมผัสมานะครับสิ่งที่มันมีอยู่แหละนะที่มันมีอยู่ในสวนผมก็อธิบายเท่าที่ผม พอจะอธิบายได้นะครับ เปรียบเทียบตาสาม ตาสามอย่างนะครับ เปรียบเทียบลักษณะตาอ้อยสามอย่าง หนึ่ง หนึ่งคืออ้อยเดงยักษ์นะครับนี่ตาอ้อยเดงยักษ์ สองอ้อย ปาริชาตินะหรืออ้อยปาริชาติ สามคืออ้อยสายน้ำผึ้ง นะครับ อร่อยทั้งสามตัวนะครับรับรอง รับประกันว่าอร่อยทั้งสามตัว กินอร่อยดี เคี้ยวง่ายก็เคี้ยวง่ายสุดก็อันนี้อันนี้ก็ลองลงมา อันนี้ก็อาจจะแข็งขึ้นมานิดนึง ไม่นิดแหละคือแข็งแต่ก็เคี้ยวได้ นะครับ แต่ไม่แนะนำให้คนแก่เคี้ยวนะ อันนี้ เนี่ยถ้าคนแก่จะเคี้ยวนี่แนะนำสองตัวนี้ อันนี้วัยรุ่นเด็กเคี้ยวได้อยู่ โอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์มีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้เอา ไอ เดี๋ยว ไปตัดอีกครับไปตัดให้มันพอกับจำนวนที่ต้องการนะครับ ก็มาถ่าย พักเหนื่อยครับพักเหนื่อยลอกกาบแล้วก็ตัดจามเย็นแล้วก็มา ทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะไม่มีคลิปลงเดี๋ยวโดนบ่น เนี่ยในไร่ผมเห็นไก่วิ่งไหม ไก่เต็มไก่ของ พี่ลินนะครับพี่ลินเป็นอ้ายนะครับเป็นญาติๆกันเนี่ยเถียงก็อยู่ตรงเนี้ยใต้ร่มไม้ตรงเนี้ยนะครับ แกนอนอยู่นี่เลยนะครับ นอนอยู่เถียงเพราะนั้นไร่ผม ใครจะมาขโมยอ้อยไม่ได้นะครับ <laughs> แกเหมือนคนเฝ้าไร่ให้ผมเลย นะแกอยู่ตลอดนะ อยู่ทั้งวันนะครับก็คือบ้านแกแหละนะเป็นบ้านเลยนะครับแกนอนอยู่นี่ สวนผมก็อยู่ตรงนี้ใครมาสวนแกรู้หมด แกก็จะบอกผม จริงก็ไม่ไม่ค่อยมีใครมาแล้วครับก็จะมีแค่ญาติพี่น้องนี่แหละที่มา มาไล่มาสวนกันคนอื่นๆก็ไม่มีค่อยมีใครผ่านมาเท่าไหร่นะ มันเป็นถนนของ เป็นที่ญาติพี่น้องไงเป็นเป็นถนนส่วนรวมของญาติพี่น้องนะไม่ใช่ของส่วนกลางนะครับมันเป็นถนนที่ที่พวกเราทำกันเองนะที่ญาติพี่น้องทำเพื่อที่จะ วิ่ง เพื่อที่จะวิ่งผ่านไร่ของแต่ละคนนะครับมันจะมีซอยไปมีเส้นถนนไป นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับโอ้โหคลิปนี้เท่าไหร่ ปล่อยมาเท่าไหร่สิบห้านาทีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ